อืม
จุงกระครับผมสวัสดีซีเพื่อนๆทุกคนครับผมนี่พานลันพามาดูผึ้งหลวงครับ
<laughs>
จะเป็นรังที่สองนะพี่น้องของปีนี้นะครับผมโอ้หมาขนาดหาผึ้งมาสองปีผมเจอนะครับเจอเมื่อวันวันก่อนนู้นแต่ผมไม่ได้ลงเพราะว่าตีตอนมืดครับผมมันไม่มีอุปกรณ์ถ่ายทำตอนคืนครับ วันนี้เขาบอกว่าเจอผึ้งหลวงในโพนนี้จะให้ดูครับผึ้งหลวงจริงหรือเปล่าหรือผึ้งมิมครับไปดูครับผม <laughs> ผมเห็นครบพันลันแล้วผมไม่ไว้ใจเลย ไม่ไว้ใจเอามากๆเลย
อ้าวนี่แหละครับผมให้บ้านนั้นสามจังซี่แหละครับ
มันจะอยู่ไหมน่ะ
อยู่อยู่อยู่ อืม มัดอย่างแน่นเลย
งานเข้าตรงแน่นนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวไปดูผึ้งหลวงกันครับว่า ของแท้หรือเปล่าครับ ไปอ๋อ
เขาลงทุนไอ้ ปลูกยูคาให้แล้วเนาะ
อืม
กู้เงินมาปลูกด้วย
โอ้โห
เป็นแสนเลย
ได้คุ้มอยู่
ค่าดีกว่ามันสับปะหลัง
เอาละ อาจจะอยู่โพนนี้ หรือไม่ก็โพนนี้ครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นโพนนี้มากกว่านะ โพนนี้ไม่น่าจะใช่
ละเอียดครับเพราะว่าอยู่ทั้งโพ้นครับ มีสองโพ้นนะครับอยู่หม่องนี้
ไหนอะ
มีโพ้นนี่ครับโพ้นนี่ครับสองโพ้นครับ
โอ้แต่โพนนี้โดนแล้วเนี่ย
เบิ่งก่อนครับ
รถไถมาอย่างงี้โดนแล้ว
มีโดนมั่งใช่
ไม่มันมันมันไถอย่างงี้ไม่ได้หรอกจะเป็นผึ้งหลวงนะ
โอ้มันต้องถ่ายไกลๆเนาะ
เออไม่เจอครับผม แป๊บนึงนะ ดูโพนนี้ครับ มันบ่แม่นมิมบ่
อืม
มิมมิมแบบรังใหญ่อย่างเงี้ย
เออเขาว่าเขาว่าใหญ่เด้
นะครับ
เพราะว่าหลังแบบใหญ่เลยเด้ที่นายจะอยู่พ้นนี่ละเหมาเว้ยเพราะว่ารถไถมันเข้าใกล้เลยอ่ะ เขาไม่ได้
มีสิทธิ์เป็นอันนี้ครับ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้โหโคตรหนาม
อืม อ้อมครับ
อืออ๋อครับ
ฮะ
อันนี้หรือเปล่า
จริงอ่ะ
เฮ้ยเดิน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 อ้อมดูก่อน
โอ้
เฮ้ยแต่นี่มัน
โอ้ย
มันมันล่างนานแล้วนะ
นะ
ไม่น่าใช่นี่หรอกไม่น่าจะใช่นี่เพราะนี่ดูทรงแล้วมันล่างนานละ
บ่ เคยมาอยู่นำกันไหม
ฮะ ผึ้งหลวงก็มิมนะ อยู่นำกันได้อยู่
เคยอยู่นำกันไหม
เคยเคยได้อยู่
เฮ้ยแต่ว่านี่ไม่ได้มาตัวนะเขาบอกเขาบอกนะ
<laughs>
เขามาทำคบเพลิงไม่ดอก แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นไม่รู้ว่าเป็นรังนั่นหรือเปล่านะ มีซิดอยู่เนาะเหมา มีซิดน่ะจะเป็นรังนั่นอยู่ เดี๋ยวดูกัน
โทรตามเรียบร้อยครับผมเขาบอกไอ้โพนแรก ต้องดูแล้วอยู่ตรงไหนเนาะนี่
ตรงนู้นตรงนู้น
เอออยู่ฝั่งนู้นครับ
สุดทาง
แต่ตรงนี้มิ้นมิ้นร้างครับผม
บนต้นไม้ เกือบหลุดตัว
<laughs>
ว่าไอ เอฟ ซี มันหนักตัวนั่นนะวะ
อยู่ไหนเนาะขอให้เจอ
บนต้นไม้
ขอให้มีครับขอให้มี
ตรงนี้แหละ
ไม่ให้ตัวอันเล่นนะ หนูเหรอ ฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
เจอแล้วครับผม ขี่ครับ เจอขี่
โอ้
โอ้ย
นี่ป่าลัน
มองขี่ใส่กัน
บดเลย
เอ้า ขี่แล้วครับ
เดี๋ยวรู้ว่าเจอผึ้งหลวง
โอ้นี่แหละครับมา
เจอขี้
โอ้นี่แหละ อยู่บนต้นไม้นี่แหละครับผม
ป่าลันบอกว่าเจอแล้วครับ
พอแล้วครับผม
ไหน
เดี๋ยวมันตำตาแตก นี่ครับ นี่
ไหนวะ
นี่เลยครับ ภาพอาชีพประสาทนะครับเด้อ
โอ้
เฮ้ย
ทำครบออกมาซะน่ากลัวเลย
ไม่สมกับพบเลย
เขาว่าผึ้งหลวง
นี่ พึ่งพึ่งก็ว่าพึ่ง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าพึ่งหลวงหรือเปล่า
หลังใหญ่
อันนี้อาจจะเป็นพึ่งไหม
ฮะ
อาจจะเป็นพึ่งไหมครับ พึ่งพึ่งมีพึ่งมี
พึ่งมี
พึ่งมียงเทพนะพึ่งมีเนี่ย
พึ่งมี
ตายแล้ว
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าผึ้งครับ เรียกว่า เบาๆผึ้ง โอ้อาวันไหนมาแล้วก็ต้องจัดการครับผม
มีดฟันชอบชอบอะไรตัว
ดูครบสกอน
พึ่งพึ่งพึ่งท่านเนี่ย มาได้แท้
มี พูดเบาๆก็เจ็บเลย
โอเคโอเคโอเคครับ
โอ้นั่นอันนั้นก็ร่างไอ้นั่นร่างน่าจะไปอยู่นู่นน่ะน่ะนะเห็นเห็นกำลังทำอยู่นู่นน่ะนะ สระน่ะเห็นรังหนึ่งน่าจะน่าจะย้ายไปจากนี่แหละเพราะว่าเพิ่งทำ
แล้วก็มานี่เนาะ
อืม
พึ่งมี
เพิ่งมี เพิ่งมี
พึ่งมี จัดไป
ตื่นเต้นขนาดนะ เฮ้อเฮ้ยอุตส่าห์ดีใจนึกว่าเจอผึ้งหลวง ในบ้านเรานี่ก็ว่าผึ้งหายากงั้นทำไมโชคดีแท้
อืม
บัตรที่ไหนได้ วุ่นวายกันทั้ง <laughs> โอ้
อ่านี่ครับ
เอาละครับ
เย็นนะครับ
ดูว่า ฝีมือพันรันจะเป็นเช่นใดขึ้นไปแล้ว งูรังใหญ่ด้วยนะ
โอ้
โอ้ โอ้รังใหญ่รังใหญ่
นี่ โอ้โหหัวน้ำหวาน
โอ้ยพี่ตาเฮ้ย
หืม
ใช่ไหม
ปิดตา
มันต่อย
ครับ
มันต่อยเลยพี่
อืม ปิดตาจะเกือบเอาเอามือมาปิดตาตัวเองเนี่ย
เออขอยนชมหน่อยโอ้โห ปิดตานิดนึงครับ
สวยอยู่นะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ครับ ฟันมากำลังทำกัน ตัดกิ่งน้อยออกครับ อย่าตัดมือเด้อ
ตัดโหลด <laughs> อ่าตัดแล้วครับ ผึ้งหลวง
หลวงนาไง
อืม เออมีน้ำด้วยนะผมไปหาเมื่อวานโอ๊ยกระนุย ไม่มีน้ำเลย โอ้มามามาไปข้างล่างก่อนครับ มีพันลันก่อน เดี๋ยว
ไปแล้วครับ สไลเดอร์
อ่ะ สลัดครับ โอ้โหน้ำหวานเต็มเลยเฮ้ย
ไหน
ว้าวโอ้โหโอ้โหน้ำหวานเต็มเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะผมไปหาตั้งหลายที่ไม่เต็มเลยสักที่ครับ ตะกี้มันทุลักทุเลเนาะ
โอ้ งามงามงาม
เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆครับนี่ ดูน้ำดิทุกคนโว้ เอามาจากไหนเยอะเท่เต็มๆเลย อยู่ไกลบ่อมากเลยนะครับ ที่กับผมที่ไปตีเมื่อวานเนี่ยหาถ่ายคลิปเมื่อวาน น่าเจอมาสองสามลังไม่มีน้ำสักลัง เกสรก็เยอะเต็มเอเต็มอยู่ข้างบ่อด้วยนะ โอ้โหนี่เต็มเอียดเลยครับผม ปาดทีโท แม่สนอมสนอม ผึ้งหลวง ของแท้ ไม่เชื่อก็ดูครบเอาเนี่ย ผึ้งหลวง <laughs> โอ้ยเราก็ตื่นเต้นโจ้ด จะเจอผึ้งหลวงแล้ว
เห็ดกบอลังการ
เออ อ่ะถือว่า ถือว่าดีกว่าไม่ได้ดีกว่า เจอแล้วมันมันไม่มีหัวน้ำหวานเนาะผมเตรียมใจไว้แล้วแหละว่ามันไม่มีน้ำหวานหรอกเพราะว่า ไปสำรวจหลายพื้นที่แล้วไม่เจอน้ำหวานเลย ไม่มีน้ำหวานแล้วมีแต่รังอันนี้น้ำหวานเต็มเอียดเลยเต็มเอียดเลยนะโอ้ สุดยอดไปครับผม
มีอุปสรรคครับ ขอนไม้พันเหมาไปนะครับผมสิรอดบ่บัด โอ้รอดด้วยกันครับผม เนี่ยครับ
ผ่านนั้นเกือบจับครับผม จับไปนี่ได้เต้นแน่นอนนี่ นู่นบัวอยู่นู่น
เป็นแลบเนี่ย
เออ โยงโยงโยงแน่นอน มาดูว่ายังจะอยู่อยู่ไหม ขอให้มีใครเอานะคะ รังใหญ่ด้วย ดูน้ำหวานจะดีไหม อันนี้มิมแน่นอนครับไม่ใช่ผึ้งหลวง เฮ้ย เฮ้ยมีคนมานี่แล้ววะรัน มันอยู่ตรงเนี้ย
ไปเลย
อ้าว
เรียบร้อย เป็นกริก
โอ้
หมดท่านครับ
บ่ท่านครับ
<laughs>
โอ้อยู่ตรงเนี้ย
ไปแล้ว คอแล้วมัน มีคนเดินผ่านเยอะแยะ
เออ อันนี้คือเฮลครับโดนเขาชิงตัดหน้าไปแล้วครับ อดฮะ
อืม นี่นี่
มาเจอดูไม้สวยครับไม้ปลาไหล เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหาปลาไหลกับพรานกันพอดีพรานรันว่างครับ อ่าแจ๋ว ดูนะว่าจะมาหรือเปล่าครับคลิปหน้าครับ ไปครับผม